ควันหลงหลังเกม ทำลายสถิติไร้พ่าย ยี่สิบเอ็ด นัดรวด ล้มแชมป์โลกได้ ทำลายสถิติ win rate ร้อยเปอร์เซ็นต์จู้ไม่เข้าวินอยู่จนจบสัมภาษณ์ อันนี้ก็เป็นสถิติใหม่ใช่ไหม โอเค
โค้ชทำหน้าที่ดีมาก แบบนี้ต้องย้ายทีม กูไม่ย้ายกูย้ายกูจะเอาอะไรแดก ฝากบอกเจมส์ด้วย ไม่ย้าย bye bye โดนแล้ว
ถึงจะโดนบูตีตายแต่ก็น่ารักเหมือนเดิมนะจู้
เสียเกียรติที่เป่งเลยโดนบูตี
ทำไงอะ
ไปยิงเขาโดนสวน
ไม่ ไม่ได้ยิงเขาทำไม
ในขณะที่ทุกคนพูดถึงพี่ปองกันสันที่กำลังมองหา Hanagus ลงมาโชว์ skill roam carry support fighter mage ในตำนาน ตำแหน่งเยอะจังอ่ะพี่เอ้ย
ต้องไม่มี roam ต้องไม่มี roam
ไม่มี roam นะผมไม่มี roam นะ
โปป่าวะ เออโปป่าวะอะไรวะเนี่ย
ไหนๆแล้วขอยาดมตรา vcf ด้วยแอดจะเป็นลมทุก week เลย ผมก็จะเป็นลมครับ ผมดูอยู่ข้างๆก็นั่นแหละเครียดเหมือนกัน
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อยเหนื่อยกว่าคนเล่นชัวร์บอกให้
อยากให้ไปได้อ่านจังอ่านนะครับอ่านนะครับวันนี้น้องโดดเด่นมากเลยกล้าเล่นและเล่นได้ดีมากจู้อีกคนเอลสุใครว่ารถช่องรถช่องรถช่อง
อร่อย
ต้องพักก่อนแม่นแบบเฮ้ยโปเป้าวะ ฮ่าฮ่าฮ่าแต่จู้พัฒนาขึ้นแล้วปลื้มใจมากมากดีใจด้วยนะที่ชนะ ทุกคนทำได้ดีมากฮือดีใจ
อะไรอะชนะแบบเดียวเหมือนได้แชมป์ก็ชนะแชมป์โลกอะครับ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ลงเหรอ
เขาตัดลงอยู่แล้วบอกแค่นั้นแหละ
ก็ชนะดีใจอะดีใจ
ไม่ทันแล้ว
อันนี้ไม่ลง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 
มี mage tank คอยเปิดพุ่มก็แบบนี้แหละค่ะห้าห้าห้าอุ้ย
อะไร
ไม่รู้
ชนะอีกแล้วดีใจด้วยครับ ชนะบ่อยแบบนี้อย่าลืมพานักแข่งไปตรวจคอเลสเตอรอลด้วยนะครับ
เขาเลี้ยงบ่อยไหม
อ๋อเลี้ยงบ่อยน่าจะหมายถึงอาหารทะเลล่าสุด อร่อยครับ
ผลจากการให้ฮานาก้าเป็น head coach สินะครับ ไม่ก็ไม่ต้องถามตามผลงาน
รอจากไฟแต่เผลอไปตี buff ฟ้าไอช็อตนี้พี่จูไม่ได้ตี buff ฟ้านะช็อตนี้พี่จูโดนไอจิ้งเหลนข้างๆยิงตายนะครับ
โดนฟ้าตีตาย
โดนจิ้งเหลนตีตาย
ฟ้าตีตาย
ห้าร้อย
ห้าร้อยไหม
ไม่มันมาอย่างนี้เลยบุบอย่างนี้เลย
หลังไว้เรื่องนี้หลังไว้
ควันหลงหลังเกม ทำลายสถิติไร้พ่าย ยี่สิบเอ็ด นัดรวด ล้มแชมป์โลกได้ ทำลายสถิติ win rate ร้อยเปอร์เซ็นต์จู้ไม่เข้าวินอยู่จนจบสัมภาษณ์ อันนี้ก็เป็นสถิติใหม่ใช่ไหม โอเค
อย่าเครียดกับการ draft ตัวของทีมตรงข้าม จงเครียดกับการ draft ตัวของทีมเรา อืม ผมก็เครียดครับ ตอน draft ไม่เครียดอยู่เขาก็เขาก็ draft โหดนะครับ
ขอบคุณที่ทำให้วงการ rank สงบสุขนะครับ โอเค
อ๋อไม่มีตัวแปลก
อะไรอ่ะไว้ใจผม draft ไม่ผิดหวัง draft
ดับผมดับ
ใช่เหรอเลอะเทอะ
วันนี้ยอมไปเปอร์เคยสบประมาทไว้แต่วันนี้สุดจริงว่ะขอลบคำสบประมาทนะ
ลุงนอนนันเล่นสมกับเป็นนักแข่งรุ่นเก่าพี่จู้ซีซั่นนี้เล่นดีขึ้นมากลุ้นแชมป์ได้เลยทีมนี้ขอบคุณครับ
วงในบอก ซี อี โอ เสียตังค์เลี้ยงชุดใหญ่อีกแล้วใช่ครับวันพฤหัสนี้เจอกัน
เอ็ม วี พี เกมแรกนั่นคือไปเปอร์นั่นเองด้วย skill play ตัวโอเมนฉายาจับขึงแล้วดึงขนเฮ้ยเล่นโหดแบบนี้หล่อแบบโอปป้าเลยครับเก่งจริงๆคนนี้รูปเท่ไหมรูปเท่ไหม
ยิ้มโคตรน่ากลัวเลย
ที่ชนะได้เพราะมีพูม่าอย่าลืมไปสั่งเสื้อกันนะครับใช่ครับอย่าลืมสั่งเสื้อพูม่านะครับแล้วก็ดูเพจนอนนันด้วยนะครับ
แล้วก็เงินเดือนด้วยครับผมขายของ
แค่รอบเก็บคะแนนทำไมร้องดังจังอะครับชนะก็ดีใจเป็นเรื่องปกติครับ
สวยแล้วกู
ไม่ได้พูดเฮ้
ไม่น่าเชื่อสุดจริงทีมนี้โดยเฉพาะนอนุ่น
เฮ้ย
นอนั่น
เฮ้ย
นอนี
เฮ้ย
นอนั่น
เฮ้ย
ถูกแล้ว
ใครย้ายมา vcf ทำไมมันกลายเป็นเพชรทุกคนเลยวุ้ยก่อนหน้าไม่เห็นโดดเด่นเลยเลยนี่สินะเพชรในโคนของจริงโค้ชทำหน้าที่ดีมากแบบนี้ต้องย้ายทีมกูไม่ย้ายกูย้ายกูจะเอาอะไรแดกฝากบอกเจมด้วยไม่ย้าย bye bye รวนแล้ว
พี่จู เอ็ม วี พี บ่อยหล่อขึ้นแบบโอป้าเลยครับเนี่ยรูปเนี้ย อาทิตย์โน้นเป็นแบบคนแก่อาทิตย์นี้ยิ้มแบบมีของดี
ของดีเลย
ตั้งแต่ ถูกกฎหมาย vcf เล่นดีขึ้นมากๆเลย ได้เหรอเนี้ย ต้นบอกว่า ยี่สิบนาทีถึงตอนนี้สามโมงแล้วนัดบ่ายสอง
สิบสี่ห้าเจ็ดนัดบ่ายสองก็ถูกแล้วบ่ายสอง
ซื้อยาดมให้ว่อนพีด้วยนะมีช็อตดมกาวแบบอย่างวาทุกแมตช์
ดมกาว
ก็หนึ่งห้ามึงไงผมไหวพี่
ผมไหว
สวยผมตีคลิป
ก็ตีคลิปไปตอนตอนเขาบอกกัน
พี่จะจู้ไหวไปบวกกับไอ้คาเฟนี่
ก็ว่าไม่ไหว
ไอ้วันตีบูอยู่
ก็ตีคลิปตีบูให้กำลังใจเพื่อนคอมเมนต์ไปไหนหมด ไปไหน
คอมเมนต์ไปไหนหมด